สุขสบายดีเนาะ FC ทั้งหลาย มื้อนี้ Sawphaeng กับ สิแกงเห็ดระโงกพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหาเด้นี่นะซื้อมาแต่ ตลาดพี่น้อง Sawphaeng หาสิได้อยู่บ่10ดอกเนาะ เห็ดระโงกเฮาก็มีสองสีนะพี่น้องเนาะ มีสีเหลืองกับสีขาว เพิ่นมีสอง สายพันธุ์สีเหลืองกับสีขาว อาหารนี่ต้องเกิดก็ต้องเกิดมื้อเดียวกันเนาะ มีเทาอันนี้แม่ปะว่าเอามาให้พี่น้อง เพิ่นเอามาให้ก็สิบ่ได้ลาบกินดอกเนาะตอนแรกนี่เนาะสิเอาไว้ลาบกินมื้ออื่นพี่น้อง นี่ Sawphaeng ซื้อนี่ก็โล ละ100พี่น้องโล100 บาทเด้อ เพิ่นขายนะเพิ่นสิขายว่า35,000แต่พอเฮาสิซื้อแท้เพิ่น100ก็เอาเพิ่นนะ มาแต่ตลาดพี่น้อง อันนี้ก็มักแตงมักไม้สิแบ่งไว้ให้ป้าเมากิน เดี๋ยวเฮาก็สิมาทำกัน ปอก ขี้ดินออกก่อนนะพี่น้องเนาะแล้วก็สิแช่น้ำไว้แล้วก็จังสิล้าง
ซอยหอมเครื่องปรุงอยู่
เฮือนป้าว่าก็สิลาบเทาพี่น้องเนี่ยไปเอาอยู่ไสมักถั่วนะ
ไปซื้อทางใด
ซื้อเฮือนไผ
เพื่อนเขาอีเบา อดลูกเด้ออด
เบ้าใส่
เพื่อนอันนี้เพื่อนใหญ่เบา
ผู้บ้านนาบ่อผู้ไปฮอดบ้านนาบ่อผู้
ทำแหละไปซื้อ
สิลาบเทาพี่น้องเฮือนป้าก็ได้ว้าหมักเครือ
โดด
เห็ดเป็ดตะหน่ายแล้วนี่
แล้วมาแข้งไปกลางคืนนั่นก็มาแข
เต็ม้ถ้วยในมันก็บ่ออก
ง ใส่กันโลด
ป้าเครื่องปรุงพี่น้อง อยากไปเบิ่งเส้นเท่าเพิ่นเด้อเนาะบ่แม่นเต็มหม้อพู้นบ่
เอ้า เท่าก็จุดครึ่งก็ซ้ำ
เบิ่งแต่เครื่องปรุงมันนี่กว่าเต็มถ้วยบักใหญ่ เฮาเราบ่เคยใส่หลายปานนี้ โอ้
เท่าหลาย ซ้ำบักใหญ่
ทางนี้คงดูพี่น้อง จักเพิ่นลาบเผื่อหาเฮือน ถ้าพอเครื่องปรุงจังเต็ม ถ้วยบักใหญ่ เท่าก่อนสิลาบก็ต้องผักก่อนได้พี่น้องคันบ่ผักมันกินบ่ได้มันเส้นยาวเนาะ
มันก็เป็นเสียเกี่ยวข้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เส้นเกี่ยวคอ ทางป้าว่าก็สิเฮ็ดเมนูข้าวผัดมื้อนะ ยังเหียงมาได้
ใส่หอมมันน่ะผักแพรวเก็บมัน
พี่ นี่
หักก็ได้ผักหัวหนึ่ง
มันใบขิง เออจะไปเลย
อันนี้ก็เป็นต้มกบเนาะพี่น้อง
ต้มกบใส่ลาบเทาเหงื่อมัน
ลาบเทานี่คันบ่ใส่ต้มกบกับบ่แซ่บ
โอ้ย
บ่มีกบบ่มีปลาบ่แซ่บเนาะพี่น้องแนวมันเนาะ
แนวมัน
ใส่ปลาแดก
เดี๋ยว มาฮอดปะว่ากำลังเฮ็ดเมนู
สบายดีพี่น้อง ปะว่าผ่าล้างกุ้ง ไปตลาดมื้อนี้ได้กุ้งมา10 กว่าตัว
ไปตลาดกับ Sาว แพงเนี่ย Sาว แพงซื้อเห็ด ปะว่าซื้อกุ้งมา
โลรับแล้วเฮ็ดนะ
เฮ้ยนิ่งเงียบ
โลละ100
ผ่าล้างกุ้งสิเฮ็ดข้าวผัด
นะมื้อละโล 40โล50
ข้าวผัดให้เด็กน้อยกิน
คันซื้ออันนั้นก็โล35ป่ะ
อันนี้ซื้อนะใช้ซื้อในรถก็มาค่ะเดี๋ยวบ่
บ่มันลงแล้วว่าเนาะปะว่าเนาะ
30,000เฮ็ดละโงก
เฮ็ด
มื้อละ 40นะกูไปนะ
สองเมนูปะว่านะ
40 50ไปมื้อซื้อ เฮ็ดผ้าอันนี้ให้เด็กน้อยเด็กน้อยกินลาบเทาบ่แล้วดอก
สิเฮ็ดข้าวผัด
ยังบ่ทันหอม ผักแพรว
ผักแพรวผักหอมเป
ผักอัน ขิง
ใส่ลาบเทาเหงื่อลายอะไรเนาะพี่น้องพวก
ที่เหยื่อ แค่หลอดนี่เฮ็ดอะไรกันเนี่ยมันสิเป็นตะกิน
ไม่
ผ่าสี่เหลี่ยม
แค่หลอกกะแค่หลอกกะ
ผ่าสี่เหลี่ยมเนาะ
ผ้าหั่น ลูกเตาลูกเตาลูกเตาค่ะเด้
ผ่าลูกเตาลูกเตา เดี๋ยวนี้เอามาครับ หอมก็ใส่เครื่องหนึ่งก็พอเนาะมันสิเผ็ดโพด ผ่านที่หลังเคียงเด้ โอ้ก็ว่าเห็ด
นี่เครื่องข้าวเอาน้ำห่อนมาลวกเลยพี่น้อง ลาบเทาตะกี้นะใส่น้ำอุ่น
มือนี่ต้ม
ห่อน
คู่
น้ำลวก
ลูก
มือนี่เอาน้ำห่อนลวกโลด
เอาตบกบออกก่อน
ไก่เอ้ย
หักลาบเทาตะกี้นะหอมนะป่ะเนาะคงใส่น้ำอุ่นเนาะ มันยังมีกลิ่นเทาหอมหวนอันนี้นะ น้ำห่อนลวกมันเบิดบ่ค่อยได้กินเทาไหม
ถอดหมอหุงข้าวให้แม่ ย่อมาพี่ แล้วก็ไปล้างเอากระซ้ำต้นในขางแม่เนี่ยมาให้แม่
กบพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ สิตำใส่อันลาบเทา
ห้อยบ่เสอะคันนำกันเลยบ่ปะ
หอยก็ได้หอย10 กว่าหน่วย <laughs> หอยบักกลมงมถา
อืม
ล้างเอากระซ้ำต้น
ไม่เท่าก็งมหอยถาเลยว่าซะ
ล้างสะอาดเด้อแม่สิมาเอาเขา
มาหัวใจตัวนี้โอ้ยกลมเอ้ย กบ
ข้าวหนูบ่เคยพัดหลายเด้เคยพัดแต่น้อย
อ้าว
ล้างดีอยู่ติ เออแม่ได้ออกไปล้าง
บ่ พอแล้วบ่
แล้วแต่เจ้าอยากใส่น้ำหน่อยน้ำลายอยากใส่ซ้ำนี้แหละน้ำ บ่มีฮอตขี้เหงื่อแม่นบ่ว่า
บ่ดี
ความงามเนาะ เท่าน้ำไหลพี่น้องเอ้ยงามจนบ่มีขี้เหงื่อ
ที่จริง ก็มาล้างสามน้ำพอได้เลย
บางสีมันงามอยู่บ่คันน้ำขาวออกลวกนะแซ่บ
งาม
อะไร คันน้ำใสนะบ่แซ่บเท่า
มันเป็นแต่ละน้องไหน เป็นแต่ละน้อง
ส่วนทางปลาว่าก็หั่นเสร็จแล้วนะพี่น้อง
หุงเขาแล้วก็เรา เริ่มเต็มหม้อ
เอามานะหุงเบิดติปะว่า ปอผูดฟู
หุงเบิดยังบ่พอได้ให้มาเอาของเอื้อแหล่ใส่อีก หั่น
เอ้ยเหยื่อ
เหงื่อแล้วจนแบบปาด
น้ำได้สิบ่พอเนาะ น้ำหน่อยพอ
บ่ มันยังลายอยู่ตินะหมอ
บ่
ปอพี่น้องนี่พวก เขาเพิ่นก็เต็มหม้อ มันยังห่อนนะปะเอาข้างมันออกบ่
ออกแล้ว
เอาออกแล้วแหละ
บ่เนาะเครื่องหัวนี่หัวหอม
หัวหอมคือซอยยาวคือบ่เฮ็ดเป็นลูกเต่า
แบบนี้นะมันจัง ห่วงโลกดี
ควางลูกนี่ส่วนมากนี่เขาสิมักหั่นแบบนี้
เฮ้ยซอยหัวหอมยามใดหายยามนั้น
หอมอันนี้ก็แซ่บติ
โอ้ เจ้าสิหาว่ามันบ่แซ่บ
บ่แซ่บเท่าหอมบ้านเฮาดอก
อุ้ยเท่า ที่ขาดวะ
พาดแล้วเท่าหัวยามได้มือพาด
ตอนนี้กำลังปรุงเครื่องพี่น้อง
เกลือเฮาบ่ได้ใส่เด้อเนี่ยใส่อยู่
ไผบัดสิไปใส่เกลือใส่แต่ซีอิ๊วขาวก็
ใส่นะ
ต้ม
พอ
น้ำใส่ปลาแดกกับโพว่า
เอาปลาแดกปรุงนะลงป้าแซ่บเสย
แม่ 6,000 เอ้ย 4,000
ยังบ่ได้บ่ซ้ำห่อหาเด่น
มาม่าบ่ มาม่าไทยสามห่อ20 บาท
คือบ่ได้สตางค์มันแต่เก่ายังซ้ำห่อ
ก็สามคันเงินบาทก็สามห่อ20 บาท
ซื้อแต่เก่าก็เงินบาทเนาะลืม
เงินกีบก็6,000
ไข่เจ้าซื้อมา
มานะบาทนี้
มันคือว่า
มาเตรียมพัดกันเนาะพี่น้อง
เตรียมโปร
มันก็ได้หลายหนังหลาย
พอปุ๊กก็ได้เรื่องนะป่าใส่ปลาแดกปรุงลงแซ่บๆ
เอาเอาหัวกระเทียมเป็นหัวลง
เอาแม่เจ้า
เว้าพื้นลาบเทากันไปนำนะพี่น้องเนาะ
เอายังบันนี่ เอายังบันกุ้งบ่
เดี๋ยวให้อันนะอันนี้เรื่องก่อน
อันเขามียังว่าสิใส่อีกไข่เนาะ ไข่ถ้าใส่น้ำลังกุ้งคือใส่ด้วยเลยบ่
ใส่ต้นอยู่กลางเขาไข่นะ
มันสิบ่ข้าวติ
บ่
ก็เขาเผาใจเขาขับไข่ลง
นี่
ตามด้วยกุ้ง
ตัวนี้เถอะ อืม
เอา เตรียมเอาเข่ามาเลยแหละบัดนี้
อย่าเพิ่มตี้ให้กุ้งเหลืองก่อนให้หัวกระเทียมเหลืองก่อน
ใส่ก่อน
แครอทกัน จะสร้างเลยเนาะ
เพราะว่าเคินกล้องพี่น้องเพราะว่า
เคินกล่อง
เพิ่นบ่เคยพัด
บ่เคยพัดพี่น้องเอ้ยล่องมือแรก
สาวแพงมาบอก <laughs> ผู้บอกกับผู้พัดสำกันเด้อ
บ่เคยเห็นเนาะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
เฮ็ดนะเดียวก็เป็นเชฟเดี๋ยวเฮาสิเปิดร้านอาหารว่าซ่านเว้าขี้โม้ย
พอแล้วบ่ ลงเนาะบัดนี้
กุ้งบ่ทันเหลืองซ้ำ
เขาเอาไข่ลงมาพัดก่อนเผาเลยนะกันแบบนี้มันจะแตกไข่นะ
บ่ มันบ่แม่นแนวมัน
มันสุกแล้วไข่
พัดแล้วก็เอาเข่าอันขะแยะออกเลย ตอกไข่ใส่ใจกลางมัน
ตกเขา พ่อแม่เจ้าเอ้ย
ที่อันนั้น
เขาคือลายใช่เนาะ
ละเท่านี้ก็ได้
สิแซ่บสินัวคือบ้านเขาอยู่บ่บ้าน
เมนูเมนูเมนู
สีขาว ทางนี้ลาบ
เอาอันนั้นมาดูเฮ้ย อัน
ป้านี่ใส่ข้าวคั่วกับมักพริกจ้ะนะ
ยังหมดท่านใช้ยังมาให้เลยป้าเอาอยู่เดียวนี่
<laughs> หากระใส่แต่ปลาแดกว่ะ
มันก็ใส่เส้นประแดกกับอัน
โอ้ยเออเนี่ย
กบ
ป่นกบ
เอ้ยเขาว่าพัดไข่ก่อน
น้องเขากลัว เป็นไง ฮะ
เอาข้าวคั่วลงแล้วหอมอื่นมาใส่ดังโลด
เป็นไงมึงว่า กูว่าจาง จางนะป้าประแดกปรุงมาอีก มักพริกกันนี่พี่น้อง
ประเดี๋ยว
สีมักพริกคืองามแท้ป่ะ
พอแล้วกินหมดแล้ว
โอ้ยคันป้าขัวนะมักพริกนะขัวไผ่อ่อนๆ
สีมักพริกคืองามแท้อันนี้
เอาเกลือแล้ว
ขัวไผ่อ่อนๆแล้วกา
ประเดี๋ยวนะพอแล้วประเดี๋ยว
ผู้เฒ่าขัวมักพริกงามเด้อพี่น้อง
เอายังลงบาน
สาวแพงขัวกับป้าว่านี่
เกลือพุ่งแล้วลง
ดำจึงคือว่าซั่น
เกลือเป็นน้ำเป๊ะๆอยู่นะหัน ในกระติกนั่นแหละ
ป้าเหงื่อป้าแนวเห็นบ่เห็นบ่ป้าน้ำนะพอดีอมกับเหงื่อเลยเห็นบ่
ว่ากูไปเอาน้ำมันอีกมาใส่กบ
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะโพดโพด
ต้องใส่ลาย
เกลือพี่น้องเกลือ พี่น้องเกลือเอ้ยเกลือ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  แซ่บอร่อยอร่อยบาทนี่ ป้าโถลาบเทา
สลายน้ำจืด
ลายซุกเลยแล้ว
เป็นอะไรบัดนี้สิขัวไข่มาพะล่นปัญหาซะบัด มันพะล่นไข่บ่ได้
แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องลาบเทาเฮากะ
ยังหอม
เหลือแต่หอมบ่ไม่นึกว่าแล้วแล้วมันคือหอมแท้
พอดีหอมอยู่เพิ่นเลย
หอมมาตั้ง
ฮักก็เสร็จแต่ข้าวคั่ว
ถ้าใส่แล้วก็ขัวหมักพริก
เฮ็ดเหี้ยอยู่ตลอดอันข้าวผัด
หอมพี่น้องหอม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 
โอ้ สมุนไพร นี่แต่สมุนไพรอย่างนั้น นี่จังหวะแล้ว
แล้ววันนี้เรียบร้อยข้าวคั่วพ่อบ่
คือข้าวคั่ว
ป้าผู้ใดเคยกินก็สิกลืนน้ำลายหมดแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากบ่ได้กินแต่เฮิงก็กลืนน้ำลาย
มีแต่ห้อยบ่กบ
ผู้ใดบ่เคยกินก็ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
หอยบ่ได้ หอยบ่ได้หอยบ่ได้อ้าวซีมซีมซีมบาดนี้ซีมซีมซีมพี่น้องซีม
ห้อยสีหลายๆเนาะ ซีบก็ได้พี่น้องเอ้ย
เสียบบ่เสียบบ่
มีแต่ผู้สาวพี่น้องบ่มีใครสนใจเนี่ยบ่เนาะ
มันเป็นไร มันจางอยู่
มันก็ไปตั้งมันก็ตีกัน
ไปให้เราตื่มเอาเองไปหาปลา
พอเนาะ
หักพ่อแล้วทางหัน
ตัง
มึงเพิ่นไอ้บ่
ป้าทางนี้กันแล้วไปฉี่เรียบร้อยพี่น้อง
กีฬาอยู่บ่
เหลือแต่หั่นหอมห้วยหนา
เด่นเด่น ที่เราไปบอกเอียนปีเอาอัน
จางกินเอาเอง
เอาอันถ้วยมาเอาละเท่าแน่เลย
ขัวไข่ก่อน
อยากกุ้ง บ่ซิมยังสิซิมกุ้ง
ใส่แต่น้ำมันฮะ ว่าได้ลูกตัว คือรถตรง
พริก บอกพริกก่อนที่บอกทั่ว
นัวอ่อนใช่ป่ะ
ใส่มันดีบ่
สองอย่างแล้วพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เนาะ
สาวแพงก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
แดนไปบอกอีกปีนะแดนมาเอาลาบเท้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส่องสาวแพงหน่อยเด้อสบายดี
ไปจะไปส่ง
รอชมคลิปหน้าเนาะ
ดูหนาก็แน่